กินไหมแจ่วฮ้อนเนี่ย
เขียว อะไรบอก
พระตักให้นี่แก้วฮ้อนนี่กินยังไงนี่
สวัสดีครับ พี่น้อง FC มื้อนี้
เอาแก้วออกกินที่ไหน
เมนูเด็ดหลังเวทีครับ ต้มไก่บ้าน ไก่บ้านแท้100%มื้อนี้ กินเนื้อหลายก็เปลี่ยนรสชาติใหม่ครับ กินไก่เนี่ย โอ้มีดคมดีครับ พ่ออาชิตะเมืองชุมแพทำหน้าที่ <laughs> ถือกล้องให้ ไก่อ่อนๆเลยเดี๋ยวนี้พ่อชิตะ ต้มแป๊บเดียวเปื่อย เอา กินข้าวแล้วบ่
ยังเลยครับ
บ่
ว่านวดเราจะย่างไปกินก๋วยเตี๋ยว
นี่บอก
เอาคือบ่ข้างหม้อค่ะ
บอกบอโจ้ไว้ว่าเดี๋ยวท่านกินข้าวเลย
มือบ่ว่าง
เดี๋ยวแป๊บนึงข้างหมอซับบ่เร็วง่ายดอกมีสอง
บ่ยากหรอก
ต้มหรือยัง
แก๊สบ่ยากดอก
ครับครับเอก
ต้ม
ข้างหม้อเลย
เชฟเอกเชฟเอก
อ๋อเดี๋ยวผมข้างนี้
มันจะขัวเครื่องอยู่บ่
อ๋อมันต้องอัน
แล้วแต่สูตรแล้วแต่สูตรเชฟเอก
อ๋อต้มธรรมดานี่แหละ
อ้ายอ่า
ใช่ผมโดนบ่
ถ่ายตั้งนางแม่ได้กกาพ่อเอกา
ผู้งามๆบ่ดี
อ้ายยาคอยตกใจคอยก็ลืมกดแล้ว
ผู้บักงามเลยเดี๋ยว
นี่ก็เขาใส่อย่างไปได้เนี่ย ขี้มิ้น
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขแมน เราจะออกเปรี้ยวจากอะไรไหม
เดี๋ยวกับบักนาวก็ได้
เอาบะขามสุกบะขามเปียกบะขามดิบบ่
ขามดิบก็ได้ ขามเปียกดีกว่า บ่มีบ่เป็นหยังมีบักนาวอยู่ผมต้มแบบใส่บักนาวก็ได้ต้มซั่ว
บ่อาบน้ำกระสมเด้ วันนี้มา ชิม รสมือของเชฟเอกน้องครูน้องครูน้องครูนะครับ อุปกรณ์ก็เตรียมมาจากบ้านหนองครูซิตี้แม่นบ่
เตรียมมาจากบ้าน
อันนี้คือต้มมันบ่บ่แม่นอีหยังที่เจ้าวานบ่
ต้มซั่ว
ส่วนนี่คือแบบไหนอ๋อไม่สิอีกที
บ่ปกติสิมันก็เลยตัดขั้นตอนอันนั้นเลยซับเอาเลยนะแต่ว่าเปลี่ยน
อ๋อ ได้คือกัน
ได้เฮือน ตัดขั้นตอนการฉีกออก
โอ โอเซ สุกดอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาที่สิกแล้วเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้ไปหาอะไรส้มๆก่อนนะ นี่ชิมรสชาติของเชฟเอกนะครับ หน้าเวทีกำลังจวดจาดฟาดเบิ่มแล้วพี่น้อง
กระเด็นใส่บ่
บ่เหลือ
เสร็จแล้วครับ ต้มไก่ เอายังถ้วยบ่ ถ้วยพลาสติกบ่ ต้มไก่บ้านเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ถ้าพอจิตาไปเอาถ้วยกันครับ เดี๋ยวไปเอาถ้วยอยู่ มื้อนี้ก็ มาไล่ บ่ได้เฮ็ดจากเมื่อวานนี้ครับ เฮ็ดมื้อนี้ก็สิ หลายแหน่เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้เฮ็ด ขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เพิ่นให้มากะขอให้ได้คืนไป เป็นแสนเป็นล้านเท่าครับร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับ เดี๋ยวเพิ่นไปเอาถ้วยอยู่ ไปเอาถ้วยอยู่
ไอ้รูปอย่าง
ครับ ต้มไก่บรรยากาศหลังเวที
คือได้ไก่บ้าน
ไก่บ้านครับ
บ้านธรรมดาได้บ้านหนองคูพร้อมได้ไกล
ไก่มาจากบ้านหนองคูนี่
เจ้าที่เป็นผู้ต้ม
ครับ
ป้าดพ่
ต้มเองกับมือ
อมัดใจไม่ใช่หน่อยครับเนาะ คนมีเสน่ห์ปลายจวังเนาะ บ่ได้ยินข่าวว่าพ่อเอกเฮ็ดกับข้าวแซ่บมื้อนี้ได้พิสูจน์แล้ว สุดบักคักเลย
ส่วนมากอยู่บ้านสิเฮ็ด เพราะว่ามาเฮ็ดกับข้าวครับ
โอ้
ก็เลย
โอ้จำได้ว่าเพิ่นเคยขายครับ
ครับ
ขายกับข้าวขายอาหาร ขายนั่นขายนี่อยู่สนามบั้งไฟเนาะ
ครับ ขายลาบขายก้อยขายลวกจิ้มขาย
อ่า
ครับ
แซ่บแซ่บ นุ่มจั่วขายไก่ย่างวิเชียรบุรีกันเนี่ยไก่ย่างครับ ไปเรียนสูตรไก่ย่างมา
ถึงใจข้างใน
ถึงใจครับเมื่อวานมาเดี๋ยวผมย่างกันไปไอ้เฮาเรียนอยู่นั่นน่ะว่าชิคกับพุ่นไม่มักสามที่คนไม่ย่างมาไหม มักคักถึงใจคักมันเลย
การบ้างไหนอีกไปตัวไหนตีตีเขา
ตีตีหา ผมมีทุกเมื่อ
เอาอย่างนั้นเลย
นี่แม่เอานี่
นั้นไม่เย็น เย็น
โอ้ยแสบแสบพอ
เย็น
ผู้ชายมีเสน่ห์ตัวเดียวเขาแสบไป
ยอดว่ะ
ผู้ชายมีเสน่ห์
พอจิตาก็เฮ็ดแซ่บกันเลย
เอานี่คือเมียจริงกัน
เออ
ธรรมดา
แล้วผมไปเฮ็ดก่อนเนี่ย
แต่ที่เขาแซ่บเนี่ยรอเนี่ยมันกับเจ้าชู้ยังนุ่มโจนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
มาแล้วก็ไป
รอ
เอาแล้วก็ไป แซ่บดีเนี่ยไม่กินเนี่ย
เดี๋ยวให้เศร้าฮ้อนก่อนมันเหงื่อออกมันฮ้อนนะ กินก่อนเลย
เจ้ากินแล้วก็เที่ยวออกไปคือเจ้า
พอเวลากินข้าวแล้วมันมาเหงื่อออกนะ
ไม่อยากกินน้ำมูก็บอกดีๆที่ไม่กินผู้เดียวอ่ะ
สุดยอดละสีสัน
สุดยอดครับ
ต้มตัวป่ะเนี่ย
ต้มซั่วล่ะแต่ว่าถ้าสีซั่วอีหลีมันต้องฉีกเข้านะแต่ตัวนี้มันรัดขั้นตอนเลยสับเอาเลยนะ แต่ว่าการปรุงกันยังคือกันล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ได้ฉีกเนื้อมัน
ไก่บ้านไก่บ้าน
ขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบอลครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ทางช่องพ่อแม่ของหญิงลำเพลิน Official ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับสวัสดีครับ